ถ้ามีนุ่นมา ถูกต้องนุ่นเป็นแสงนำทางให้เรา แต่เราทำงานไม่ดีอะผลงานไม่ดีอะมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาถูกไหมคะ แต่ถ้ามีนุ่นเนี่ย เป็นเมนหลัก แล้วแนทและทุกคนช่วยกัน มันทำงานออกมาดี มันก็จะไปต่อได้เรื่อยๆ ถูกค่ะ มีนุ่นมาใช่ มันเป็นเพราะนุ่นถูกแล้วที่นำแสงมาให้เรา แต่ว่าถ้าเราทำกันไม่ดีอะค่ะ ถูกไหมคะ ถ้าเราสร้างผลงานกันไม่ดี ลูกน้องเราอิเละเขะขะทำกันไม่ดี ไม่ตั้งใจไม่อะไรเงี้ย มันก็ไม่มีผลนะคะ มันต้องดีทั้งสองอย่างถูกต้องค่ะคุณทิพย์พูดถูกมันต้องควบคู่กันไป กับหนึ่งแล้วก็ควบคู่กันไปกับผลงานบริวารล้อมๆรอบเราเนี่ยทำงานได้แค่ไหน ตั้งใจกันแค่ไหน และร่วมมือร่วมใจแล้วออกมาดี เราต้องอย่างนี้ด้วยนะคะ มันต้องมีความสามารถของแต่ละคน และอย่างแนทอะเขาจะตั้งใจมากเลย ต้องเล่นอย่างนี้นะ ไปอย่างนี้นะ บิดมาอย่างนี้นะ ไปอย่างนี้นะ มันต้องช่วยกันนะคะ แต่ถ้ามีนุ่นคนหนึ่งแล้วผลงานไม่ดี นุ่นก็เหนื่อยเปล่า คนเดียวคัดไม่ไหวนะคะ คนเดียวเนี่ยจะให้มาคัดเรือทั้งลำเนี่ยมันไม่ไหวแน่นอนค่ะ เราได้แสงจากน้องนุ่นนะเราไม่เคยลืม ตรงนี้เราไม่เคยลืมอยู่แล้ว เราพูดกันเสมอ พูดกันอยู่ประจำว่าเป็นเพราะน้องนุ่นนะเลยเป็นอย่างนี้ เราคุยกันอยู่ประจำแต่ถ้าเราทำไม่ดีอะ
เฮ้ยพันล้ำอีกแล้วเว้ย
อุปกรณ์เวทีไม่สวย เครื่องเสียงไม่ดีระนาดตีไม่ดีลิเกเล่นไม่ดี ไม่ร่วมแรงร่วมใจกันเล่นแล้วไม่ลงล็อกกัน มันก็ไม่ดีนะคะ ซึ่งนุ่นคนเดียวก็ทัดทานไม่อยู่เหมือนกัน แม่จึงคิดแบบนี้นะ มันเก่งคนละด้านถูกค่ะ อย่างคุณสตางค์อะเขาเป็นตัวพ่อดี คุณโจ้เขาเป็นตัวเจ้าดี อย่างน้องโฟเขาเป็นพระเอกนิ่งๆน่ารัก น้องเจมก็เป็นพระเอกกุ๊กกิ๊กน่ารัก แล้วก็พีทคุณยอดยุทธเขาก็เป็นโกงฉะฉาน พ่อก็แทนคุณยอดยุทธบ้าง อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยลงตัว และอีกอย่างหนึ่งทุกคนฟังเรา ลูกน้องฟังเราว่า ต้องเล่นแบบนี้นะแนทจะพูดผมขอให้เล่นแบบนี้นะ ผมขอให้ทำแบบนี้นะ ยอดยุทธนี่แม่ก็เตือนเขาได้นะ ยอดยุทธพี่ขอกรนี้นะ พี่ชอบแบบนี้นะ เตือนได้ทุกคนค่ะ มันก็เลยออกมาดีว่าเราจะเป็นพอที่รู้จักของคนดูบ้าง แต่ก็เพราะความตั้งใจล้วนๆนะคะ แม่พูดเสมอแหละลิเกแม่เล่นไม่เก่งหรอก แต่อาศัยความตั้งใจ แล้วก็อาศัยกำลังใจที่ดีจากผู้ชมด้วย เห็นผู้ชมรักเราก็มีกำลังใจจะเล่นน่ะ คนดูมานั่งหน้าเวทีเยอะๆเราก็อยากจะเล่น เออล่ะ มารวมกันรวมหัวกัน ถ้าตั้งหน้าตั้งตาทำให้ดีนะคะ มันเป็นอย่างนี้